อีกคันก็เป็นนิสสัน X-Trail ปี 2015 นะครับ กับปัญหาเรื่องลูกปืนเฟืองท้าย มีเสียงหอนลูกปืนแตก นะฮะก็เป็นข้อมูลแล้วก็โรคประจำตัวกันไว้สำหรับใครที่ใช้นิสสัน X-Trail นะครับ บอกได้ง่ายๆคือเป็นทุกคัน เป็นกันทุกคัน ตอนนั้นนิสสัน X-Trail หลังปี 14 ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของปัญหาลูกปืนเฟืองท้ายแตกนะใครที่เป็นปัญหาในเรื่องของเสียงหอน นะครับ ก็ฝากดูแลฝากเตือนกันไว้นะนิสสัน X-Trail จะเป็นโรคประจำตัว แล้วเป็นทุกคันนะครับในขณะที่เกิน 100,000 กิโลเมตรขึ้นไป ใครที่เจอปัญหาเสียงหอนอาจจะดังเล็กๆ ดังหวีดๆเล็ก ๆ ขึ้นมา ก็ให้รีบแก้ไขนะครับ รีบแก้ไขกันก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายในเรื่องของเรือนวาล์วบอดี้ด้วย เพราะในตัวของนิสสัน X-Trail ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะในการซ่อมทั้งใบ แต่คันนี้อย่างเช่นเฟืองท้ายหอนนะครับ ก็มี limit การซ่อมอยู่ที่ 10,000 กว่าบาท กำลังเบิกของให้กันอยู่นะในเรื่องเฟืองท้าย ในนิสสัน X-Trail นะครับนิสสัน X-Trail อย่างที่บอกนะฮะโรคประจำตัวของชุดลูกปืนเฟืองท้าย นะครับ มันชอบแตก อันนี้ก็เป็นส่วนเรื่องโรคประจำตัวกันเลยนะคันไหนคันนั้นเป็นกันทุกคัน นะครับ ลูกปืนเฟืองท้ายก็คือลูกปืนของฟันเฟืองผู้เลี้ยวเพลาตามนี่เอง นะฮะก่อนที่จะส่งอัตราทดมาที่เฟืองท้าย นะครับนี่ก็คือเฟืองท้าย ตรงจุดนี้ก็คือเพลาที่จะสวมในตัวขับเคลื่อนส่งไปที่ล้อ นะนี่ก็คือเฟืองท้าย ลูกปืนชุดนี้เป็นลูกปืน บังคับ ลูกปืนประคองในชุดต่อนะครับชุดต่ออัตราทด ก็อย่างที่บอกนะครับ หลังปี 14 ขึ้นมา กรณีใครใช้นิสสัน X-Trail เจอปัญหาเสียงหอนเสียงหวีดหวีดภายในเกียร์นะครับ ก็รีบหาช่างดูเลย หาช่างซ่อมนะครับ อย่าฝืนใช้ เพราะถ้าฝืนใช้ในเรื่องของเรือนวาล์วบอดี้ ต่างๆ นะฝืนใช้ในเรื่องของเรือนวาล์วบอดี้ถ้าเกิดเศษเหล็กเข้าไป ก็บอกกันอย่างเดียวนะครับ ว่าเจ๊ง เจ๊งกันทั้งใบ หรือ จากเบามันจะกลายเป็นปัญหาหนัก นะก็ฝากกันไว้กับนิสสัน X-Trail ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคันนะครับ อีกหลายๆคันในนิสสัน X-Trail นะครับนิสสัน X-Trail ก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับอาการเกียร์หอนสำหรับคันนี้ นะก็รอส่งงานสำหรับนิสสัน X-Trail นะครับ กับปัญหาเรื่องเกียร์หอนที่ทำคลิปให้ดูกันบ่อยๆ กับโรคประจำตัวตรงนี้ นะครับ ปัญหาเกียร์หอนก็จัดการให้จบละ เดี๋ยวเหลือเจ้าของมารับนะครับ ส่วนอีกคันก็เป็นอัลติส 1.8 ปี 2013 นะครับ เครื่องยนต์ชนิดดูโอเกียร์ CVT กับปัญหาเรื่องเกียร์หอนเช่นกันนะครับ ก็จบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยด้วยดี กับการทำงานตรงนี้นะฮะปัญหาเรื่องเกียร์ล้วนๆนะครับ